สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่ร้านขายหวายนะคะงงละสิว่าเมย์มาทำไม ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านนี้เขาเป็นร้านขายหวายแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยค่ะ วันนี้ก็จะมาแวะทานกาแฟนะคะ แล้วระหว่างทางที่เข้าไปในคาเฟ่เนี่ยก็เขาตกแต่งด้วยต้นไม้มากมายเลยนะคะ ร้านนี้จะอยู่ตรงถนนข้าวหลามนะคะ ก็อยู่ติดๆกับหลายๆร้านขายต้นไม้นะคะ ร้านนี้ก็เลยจะตกแต่งไปด้วยต้นไม้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาขายนั่นก็คือหวายนะคะเฟอร์นิเจอร์หวาย ภายนอกร้านนะคะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ที่เด็ดนะคะที่จะแนะนำให้เพื่อนๆก็คือนี่เลยค่ะ คล้ายๆ mini greenhouse นะคะ ในนี้ก็จะเป็นเหมือนสถานที่ไว้ถ่ายรูปอะค่ะ แต่ว่าก็จะมีต้นไม้นะคะ เยอะมากๆเลยนี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ถามเขานะว่าเขาขายหรือเปล่า แต่ว่าก็เขาเอาต้นไม้มาใส่ประดับไว้เพียบเลยค่ะ หลากหลายสายพันธุ์มากๆเลย ตื่นตามากเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบต้นไม้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ มาถ่ายรูปกับต้นไม้สวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ